สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มา DIY สบู่เก่าๆแบบนี้นะครับ อย่าทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับผม มาครับผมจะเอามาทำอะไรนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เรานะครับนำสบู่เก่าๆนะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ นี่นะครับ เอามานะครับแบบนี้ นำเขียงมา1อันนะครับ มีดนะครับ มาทำการ หั่นนะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับยำไปเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะขอเรียกว่า DIY ยำสบู่กันแล้วกันนะครับ นี่ครับยำไปเลยครับ ซอยเข้าไป ซอยจนกว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ พอเราซอยจน สบู่นะครับ ละเอียดนะครับ ให้เราหาขวดปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นขวดปั๊มนะครับ มานะครับ ใส่สบู่เข้าไปนะครับ พอใส่สบู่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็นำน้ำนะครับมาใส่นะครับ ใส่ลงไปแค่นี้พอนะครับ ปิดฝา แล้วเราก็เขย่านะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็เอาไปไว้สำหรับนะครับ ล้างมือนะครับ นี่นะครับสำหรับเป็นสบู่นะครับ ล้างมือนะครับ หรือว่า เราจะนำไปไว้ในห้องน้ำนะครับ ก็สามารถเอามาทำการถูตัวนะครับ ได้อีกนะครับ ผมก็เป็น กลายเป็นสบู่อาบน้ำไปนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการนำสบู่นะครับที่ไร้ค่านะครับ ที่เรา ทิ้งนะครับ เป็นประจำนะครับ เวลาเหลือก้อนน้อยๆแบบนี้นะครับ เราก็นำกลับมาใช้ประโยชน์นะครับ แบบนี้นะครับ จนหมดจนสิ้นนะครับ ผมในยุคประหยัดนะครับ ยุคแบบนี้นะครับ ต้องช่วยกันประหยัดนะครับ อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ